สวัสดีครับ พบกับรายการครูแว่นเล่าให้ฟังนะครับ เรายังอยู่ใน อี พี ของ โรงงานที่รักนวนคร ก็มาอีก อี พี หนึ่งแล้วนะฮะ ค่อยๆไล่เรียงกันมาสำหรับคนที่ทำงานที่โรงงานนะครับ หรือคนที่กำลังจะก้าวเข้าไปในโรงงาน หรือเป็นวิศวกรน้อยต้องการจะเข้าไปใหม่ ไม่มีรุ่นพี่มาบอก เขาจะมีอะไรที่มาแทงมึงเปล่าวะ <laughs> เหมือนที่ผมเล่าให้ฟังนะ เหมือนเข้าไปติดคุกนะ เริ่ม อี พี แรกๆก่อน คือเราก็ต้องไปเข้าไปทำงานน่ะ ที่ทำงานมันก็ต้องมีกฎมีระเบียบอะไรของมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ในทุกๆที่มีกฎและระเบียบ กฎและระเบียบมีไว้บังคับคนดี ส่วนถ้าคนไหนไม่ปฏิบัติตามกฎและระเบียบ ไม่ต้องเคร่งครัดหรอก คือละเลยละเมิดเฮ้ยกูเนี่ยนั่นคือคนไม่ดีวิธีแยกออกไหมฮะ ขับรถไปขับรถขับรถยนต์ไปขาวแดงเขาห้ามจอดเฮ้ยจอดแป๊บเดียวจอดแป๊บเดียวนั่นคนไม่ดีครับเขาห้ามจอดไปจอดที่อื่นมันก่อให้เกิดอันตรายมันไปทำให้คนอื่นเขามีปัญหาเฮ้ยประเทศนั้นเฮ้ยนี่มันประเทศนี้ เข้าใจไหมอารมณ์มันเหมือนว่าเฮ้ยประเทศนั้นมันขับรถ ขับรถอะไรวะขับรถฝั่งซ้ายอ่ะประเทศนั้นมันประเทศนั้นนี่มันประเทศนี้ เออเอ้ยประเทศนู้นขับรถขับรถฝั่งขวาประเทศเราขับรถฝั่งซ้ายนี่มันประเทศนี้ ใช่ไหมน่ะ เห็นไหม พูดผิดก็ต้องขอโทษอ่ะเหมือนผมเมื่อกี้พูดผิดอ่ะยกตัวอย่างผิดอืม ประเทศนี้ขับรถฝั่งซ้ายอ่ะประเทศนู้นขับรถฝั่งขวาใช่ไหมมันไม่เหมือนกันอ่ะก็เอามาอ้างอย่างนั้นก็อ้างไม่ได้แล้วแต่ครับ ผมยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆนะครับ อีกเรื่องนึงครับผม นอกจากมาทำงานแล้วเนี่ยเจอเรื่องที่ไม่ดีนะครับเรื่องที่ผมไม่ชอบไม่ใช่ไม่ดีหรอกผมไม่ค่อยชอบผมเล่าให้ฟัง อี พี ที่แล้วแล้ว เรื่องที่ผมชอบมีไหมที่บริษัทเขาแบบเฮ้ยดีลเนี้ยเขาไม่เคยคุยกับเรามาก่อนเลยนะเว้ยในตอนที่เขารับเราเข้ามาแต่พอถึงวันมันมีกิจกรรมแบบนี้ด้วย ท่องประเทศญี่ปุ่น เพื่อนๆเคยไปไหมฮะอ่าที่ทำงานผมก็มีพาไปประเทศญี่ปุ่นด้วยนะเขาพาไปดูงาน ตอนสมัครงานพี่เป็ดไม่เห็นบอกกูเลยว่ามันมีดูงานญี่ปุ่นด้วยอะแล้วไป ไม่ต้องเสียเงินเลยครับมี budget มาให้เราด้วยให้เราไปซื้อของเต็มเต็มตัวซื้อสูทซื้ออะไรใส่เราก็ต้องไปที่ญี่ปุ่นตั๋วเครื่องบินก็ฟรีที่บิน มันเลยอะไปกับ ไปไก่นะ แล้วก็ ดำรงผมจำได้อะไปไก่นะกับดำรง ไอ้หน้านี่พากินด่าเลยใช่ไหม <laughs> เงินลุยเต็มที่แลกเต็มที่เขามีด้วยนะครับเขามีว่าบางปีเขาก็จะให้ supervisor คือเขาจะเวียนไปอ่ะคือพนักงานที่เป็นระดับบังคับการอ่ะ เขาให้ไปหมดเลยเว้ย แล้วหลังจากนี้รู้สึกว่ามีในในไลน์เขาก็ให้ไปด้วยนะป่าไหม ป่าไหมเออแล้วไปทริปทริปนึงแต่ละคนนี่มันก็หลายตังค์นะไปอยู่ก็หลายวัน การไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นในมุมมองของผมเนี่ยก็คือให้เราไปดูไปซึมซับไปเปิดโลกกระทัดไปโรงงานญี่ปุ่นเอ้ยเขาทำงานกันยังไงวะเฮ้ยทำไมโรงงานเขามันไม่มีคนเลยวะญี่ปุ่นคนไปไหนหมดวะมันเป็นเครื่องจักรหมดเลยเว้ย คนมันจะอยู่ที่ back office เครื่องจักรแม่งก็ run ไปเรื่อยๆ เครื่องจักรเยอะมากครับไปดูเทคโนโลยีแล้วแล้วเขาไม่ได้ให้เราไปดูแบบเครียดๆด้วยนะ เราไปดูงานมันจะมีงานพวกงาน งานโชว์อ่ะงานโชว์เครื่องจักรเขาก็ให้เราไปดูครับมีข้าวกล่องให้ด้วยเบนโตะ โอ้โหเคยไปกินฟูจิไหมอร่อยชิบหายแล้วไปแดกที่ญี่ปุ่นด้วย ฟรีด้วยนะเออมี budget ให้ด้วย ดูงานแป๊บเดียวแม่งเมากันละตกเย็นเอ้ยเอ้ยเอ้ยกินเบียร์กันกินเบียร์กันนายใหญ่ๆมาแกเอ้ยเอ้ยร้องคาราโอเกะกัน กินกินชิบหายเลยกินเสร็จกลับมาโรงแรมมีโรงแรมให้ด้วยนะห้องพักที่ในญี่ปุ่นนะผมชอบไปมากนะเป็นประเทศที่ผมชอบมาก ห้องพัก แล้วก็พอเข้าโรงห้องพักปุ๊บหมดวันก็ลงมาโตเตะกันไอ้นะเดินหาอะไรกินกันดีว่าเดินมันก็จะมีร้านราเมงร้านอะไรที่เขาเปิดตอนกลางคืนแหละ ก็คนก็เดินกันไปครับก็มีความสุขดีอากาศก็ดีสนุกมากครับมันเป็นสิ่งที่ เฮ้ยเขาเหมือนโบนัสตอบแทนเรามาเลยอะ ทำงานบางปีรายได้ดีๆเขาก็มีเงินโบนัสให้ด้วยนะครับ ดีไหม มันก็ดีนะแล้วเขาก็มีไปดูงานอย่างเงี้ยใครอยู่นานๆหน่อยก็ได้ไปหลายประเทศด้วยก็มี แต่ส่วนใหญ่ก็จะไปญี่ปุ่น ทีนี้เรามาดูฝั่ง หลังจากที่ผมทำงานมานานๆแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็จะรู้เหมือนผมผมเปิดบริษัทอย่างเงี้ยผมก็จะรู้ว่าอ๋อ อ๋อ ทำไมพวกมึงได้ไปญี่ปุ่นกันวะ ทำไมวะมันเกิดอะไรขึ้นผมก็ดูสารคดีดูนั่นดูนี่ บริษัทเขาไม่เขาไม่โง่เขาไม่เขาไม่โง่หรอกแล้วเขาก็เลือกในสิ่งที่เหมาะสมที่สุดกับองค์กร กับองค์กรนะองค์กรประกอบไปด้วย องค์การต่างๆแล้วก็คนในนั้นมากมาย การทำงานอันนี้เรามองอีกมุมนะฮะ ในมุมของการบริหารสมมุติว่าบริษัทหนึ่งที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยนะครับหรือประเทศไหนก็ตาม ปิดงบมาปุ๊บรู้และกำไรสมมุติว่า กำไร หนึ่งแสนบาทกำไรแน่ๆละ เอ่อไม่ไม่กำไร หนึ่งแสนแล้วกัน หักนั่นหักนี่หักโน่นจะต้องเสียภาษี หนึ่งแสนบาท เรากำไรนี่บริษัทมีกำไรหักต้นทุนหักหนี้นั่นโน่นสลตะแล้วเรียบร้อยนะหักนั่นหักนี่เรียบร้อยมีกำไรมี มีกำไรเอากำไร ไปจ่ายภาษีอาจจะอยู่เรทที่ภาษีที่จะต้องจ่ายของปีนั้นหนึ่งล้าน นึกภาพออกไหมครับ เฮ้ยเรามีภาษีจะต้องจ่ายหนึ่งล้านบาทถ้างั้นเราเพิ่มรายจ่ายของบริษัทไหมเพิ่มยังไงอะ เอาพนักงานไปเทรนไหมล่ะส่งไปต่างประเทศไหม จากจะต้องเสียภาษีหนึ่งแสนหนึ่งล้านบาท ไม่มีแล้วเรามีรายจ่ายมาแล้ว โอเคไหมครับมันเป็นเทคนิคหนึ่งในการที่จะช่วยประหยัดภาษีอ้าวแล้วไม่มันก็เสียต่อรัฐไม่ใช่มันเป็นการกระตุ้นการบริโภคจ่ายก็คือเหมือนเอาภาษีมา ภาษีก็จะเข้าภาษีที่เข้าไปในรัฐบาลก็เอามาดูแลประชาชน <coughs> จริงไม่รู้นะ ภาษีที่เข้าไปในรัฐบาลจะต้องเอากลับมาดูแลประชาชนเขาบอกอย่างนี้นะครับในหนังสือเขาเขียนไว้อย่างนี้แต่ถ้าภาษีไม่เข้ารัฐบาลคุณก็เอาไปดูแลคุณกันเองไงเออคุณก็ไปจ่ายนั่นจ่ายนี่ซื้อรถสักคันไหมล่ะ เออเอาแสนนึงก็ต้องโยนให้รัฐบาลเฮ้ยงั้นเอาแสนนึงไปซื้อรถมาคันนึงดีกว่าเป็นรถบริษัท โอเคไหมครับและการที่ส่งไป train นั่น train นี่หรืออะไรมันก็อาจจะหักค่าใช้จ่ายได้มากกว่าหักได้หนึ่งเท่าสองเท่าแล้วแต่นะครับ มาดูกันต่อนะนั่นคือการบริหารพอร์ตของเขาอะ แทนที่เขาจะต้องเอาเงินมาจ่าย ภาษีนะครับก็คือไปจ่ายตัวนี้เป็นเป็น service ไปดูแลพนักงานแล้วกันก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายของเขา แล้วเงินที่จ่ายออกไปเป็นแต่ละเม็ด ไปที่ประเทศอะไรวะ ประเทศญี่ปุ่นนี่หว่า <laughs> ก็ดีไม่มีปัญหาอย่างน้อยกูก็ได้กินได้ใช้บ้างแล้ววะไปที่นู่นเขาก็เลี้ยงกูดีนะไม่มีปัญหาเลย ก็กลับไปที่ญี่ปุ่นนั่นแหละนะครับไอ้หนึ่ง ไอ้หนึ่งล้านบาทอะไรเนี่ยก็โอเคฮะไม่มีปัญหาสบประโยชน์ร่วมกันผมไม่ได้มีปัญหาอะไรผมแค่เอามาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้นะมันมีก็ดีแหละใช่ไหม อ้าวแล้วเที่ยวเมืองไทยก็มีครับเขาจะมีเที่ยวประจำปีก็มีเขาไม่ได้ไปญี่ปุ่นกันโคมโคมโคมไม่ใช่ครับ เที่ยวเมืองไทยก็มีเขาใช้บริษัททัวร์ในไทยนี่แหละเงินก็ลงในประเทศไทยไง จาก จะต้องเสียภาษีหนึ่งล้านบาทก็เอามาเที่ยวเป็นกิจกรรมภายในไงก็มีเงินเที่ยวกิจกรรมภายในแล้วไง อืมเงินก็ส่งตรงมาดังพนักงานเลยส่งตรงไปยังโรงแรมที่เขาไปเช่าไปจองเงินก็กระจายไปในประเทศก็เป็นอีกทางหนึ่งครับในการใช้เงินอย่ามองโลกในแง่ร้ายอย่างเดียวนะเว้ยต้องมองให้ balance ด้วย ฟังความก็ต้องฟังซ้ายและขวาครับแต่ว่าอย่ามองว่าเฮ้ยต้องอยู่ตรงกลางไม่ใช่ครับคนเรา take side อยู่แล้ว เลือกเลย คนเรา take side อยู่แล้วแต่เราจะชอบกินผลิตภัณฑ์อีกด้านนึงมัน อย่าโยงการเมืองนะเว้ยมันโยงได้ <laughs> ทุกเรื่องที่พูดมันเกี่ยวกับการเมืองได้หมด บางผลิตภัณฑ์ก๋วยเตี๋ยวบางผลิตภัณฑ์ข้าวผัด คุณจะแดกก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเลยก็ได้ไม่มีปัญหาผมก็กินก๋วยเตี๋ยวบ้าง ข้าวผัดมันดีก็กินบ้างแต่ผมชอบกินก๋วยเตี๋ยว ผมชอบแบรนด์ก๋วยเตี๋ยวแต่ข้าวผัดผมก็กินไม่มีปัญหาว่ามึงมันนกสองหัวไม่ใช่เว้ย ไอ้นี่ข้อดีมันก็มีข้อไม่ดีก็มีนี่ข้อดีก็มีข้อไม่ดีก็มีมันมีรวมกันน่ะ คนเรามันอยู่รวมกันแต่ไม่ควรมาทะเลาะกัน ใช่ไหมอ๋อนี่ไงเงินภาษีไม่เอามาเข้าประเทศไม่เกี่ยวอีกทางนึงก็ไปใช้จ่ายอีกมุมนึงไง ใช่ไหมครับเออมันเป็นอย่างนี้เนื้อเรื่องมันเป็นแบบนี้ บางคนที่เขาส่งไปดูงานญี่ปุ่นเขาก็ดีครับเขาก็จดอะไร ตามนั้นนะผมก็ดูอะ ก็ดูดูดูแล้วไงอะ ก็เห็น เรียนรู้แต่ไม่รู้จะบันทึกอะไรคือมันก็เป็นบรรยากาศหนึ่งเป็นงานเหมือนเหมือนงานโชว์เครื่องจักรงานเอ็กซ์โปก็ไปเดินดูเขาก็จัดดีทำดีเออ exhibition ก็ดีคนมันไม่แน่นดีแล้วก็มีปะตุ้งตาตุ่มเต้งตุ่มเต้งตุ้งชิซาอะไรมาไม่รู้ว่า พูดแบบคนญี่ปุ่นนะเสียงน่ารักน่ารัก <laughs> ฟังไม่รู้เรื่องนะฮะผมนี่ญี่ปุ่นไม่ได้แต่ก็มีนายญี่ปุ่นคนหนึ่งก็เดินพาไปพาไปนั่นไปนี่มาข้ามนั่งเรือข้าม ข้ามอันนี้ด้วยข้ามอ่าวด้วยนะเว้ยเป็นเรือดิสนีย์อ่ะคือเหมือนเขาเขาเที่ยวไปด้วยแล้วเขาก็เช่ารถมาเขาก็ขับรถไป เหมือนรถเช่าอ่ะเขาขับไปเรื่อยมี จี พี เอส ด้วย วิ่งไปนั่นไปนี่นะฮะไปแวะวัดนั่งไปไหนเขาก็ถามเลยเขาถามพวกเราเลยว่าอยากจะไปเที่ยวไหนเขาถามอย่างเงี้ย บริษัทญี่ปุ่นดูดีไหมอ่ะเขาดูแลเราดีนะไปไหนก็ได้ เขาก็บอกเลือกเลยนั่นนี่นี่อ่ะไปวัดอ่ะผมชอบไปวัดพอเจอวัดปุ๊บผมวิ่งใส่เลย <laughs> ไปนู่นไปนี่ไป ไปวัดไปวังนั่นไปพระราชวังเขาก็พาเที่ยวประเทศเขาเว้ยเหมือนเราเหมือนเขาเป็นไกด์ทัวร์เขาก็เดินดู เขาก็ไปพาซื้อตั๋วซื้ออะไรไปแล้วเราก็ไปของเราเราก็อินกับญี่ปุ่นเราชอบชอบอาหารญี่ปุ่น นะครับแล้วก็พาไปเดินห้างย่านนั่นย่านนี่ก็ไปซื้อของกันแต่ผมไม่ชอบ ผมชอบวัดได้กระดิ่งมาอันนึง <laughs> ได้กระดิ่งไปไปดูดาบเออแต่เขาไม่ซื้อไอ้สัตว์เขาไม่ซื้อส่งออกไม่ได้ เขาขายให้ได้นะแต่เขาเขาไม่รู้ว่ายูจะเอาเข้าประเทศได้ไหม ไม่ได้เขาเอาไอ้เหี้ยดาบซามูไรกู แม่งแม่งดาบแม่งเล่มหลายหมื่นเหมือนกันนะสวยนะเป็นเล่มเป็นแสนยังมีเลยอ่ะ เหมือนซื้อขนมซื้ออะไรมาฝากกันนี่ซื้อดาบมาเว้ยแต่มันทำไม่ได้ครับโอเคไม่เป็นไร ฝันสลาย ใช่ไหม และไอ้ ดาบวาซาชิอะไรเล็กๆสั้นได้ไหมโน่ไม่ได้โอเคไม่เป็นไร <laughs> เออไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ได้ซามูไรไม่ได้แล้วเนี่ย ไอ้อะไรคาวาชิอะไรผมจำไม่ได้ไม่ได้ เล็กลงไปก็ไม่ได้ งั้นกูเอาไอ้ดาบอาคาชิยาวเลยไหมไอ้ดาบที่มันฆ่ามา ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยเขาไม่ให้เขาไม่ขายอ่ะเออเขาไม่ขายให้เราอ้าวแล้วซื้อได้ไหมมีมันจะมีดาบที่ระลึกผมไม่เอาอ่ะมันมันมันไม่ขลังเว้ยมันไม่เท่เว้ยอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้ซื้อมาซื้อมาแต่ละครั้งซื้อมาในวัดนั่นแหละ <laughs> ซื้อมาจากในวัดนะครับแล้วเขาก็พาเราไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เที่ยวโน่นแล้วเราก็ได้ไปเรียนรู้เรียนรู้กระทั่งแม้กระทั่งโรงแรมในญี่ปุ่นน่ะมันเล็กมากครับแต่ทุกอย่าง smart หมดเลยมันเป็นไอเดียนึงเลยนะที่ผมชอบมากถ้าวันหนึ่งผมมีไอเดียจะต้องเปิดโรงแรมหรือเปิดร้านอาหารผมจะเปิดแบบร้านญี่ปุ่นนั่นแหละ มันมันมันดูดีไปหมดนะนะมันดูแบบดูสอดคล้องกับชีวิตคนและดูพอดีอ่ะ ไม่ไม่ใหญ่เกินไปไม่อลังการเหมือนแบบรัสเซีย ใหญ่อลังการ อันนี้แบบเล็กๆ smart ทำงานได้อืมประมาณนะครับเขาก็ดูงาน สามสี่ วันแล้วก็บินกลับหายหัวไปอาทิตย์นึงกลับมาเขาก็บอกว่า ให้มา present ด้วยแต่มันก็เป็นประชุมที่แบบให้มันผ่านๆไปอ่ะก็แค่นั้นเองแค่ไปนั่งฟังว่าใครได้อะไรมาเอามาประกอบร่างกันผมได้อะไรเหรอ ไปร้านอาหารกับไอ้น้าหาร้านแดกไปด้วย <laughs> ไปเมืองนั้นก็แดกนั่นสั่ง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 มากินกันแย่อร่อยดีไม่ได้มาทุกวันโว้ย แดกไปเลย ประมาณนั้นนะดำรงก็คุยโทรศัพท์อยู่กับลูกกับเมียไป <laughs> เพราะว่าโทรศัพท์หาอะไรของเขาไป อืมประมาณนี้ครับประสบการณ์ที่ โรงงานเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณนะฮะแต่ถ้าคุณอยู่ในระดับที่วิศวกรหรืออะไรคุณน่าจะมีโอกาสได้ไปแหละเขาน่าจะให้คุณได้ไปนี่ก็คืออีกประสบการณ์หนึ่งซึ่งหลายๆโรงผมก็เช็คกับเพื่อนๆมาเขาก็ได้ไปญี่ปุ่นกันทั้งนั้นแหละแต่ต้องอยู่อยู่นานหน่อยนะ สองปีสามปีสี่ปีผมจำไม่ได้แล้วผมอยู่มากี่ปี น่าจะสักสี่ปีครับอยู่กับเขามาพักหนึ่งนะฮะจนบริษัทเขามีกำไรเขาก็จะตอบแทนคืนเรามาอย่างนี้ผมก็มาเล่านำเสนอในหลายๆมุมหลายๆมุมวิเคราะห์นะครับในมุมที่ผมใส่หมวกเป็นวิศวะด้วยใส่หมวกเป็นผู้ประกอบการด้วยมุมของบัญชีทุกคนก็อาจจะได้เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นในระบบสวัสดีครับ